เอาละครับทุกคนก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานโคตรๆเนาะ ก็กลับมาทำแล้วผมจะพยายามลงคลิปให้มันบ่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม เอ้ยไม่ใช่ปิดเทอมดิ เป็นช่วงที่โควิดมันระบาดชิบหายวายวอดตอนนี้บ้านเมืองกูระเบิดบึ้มเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนว่าล็อกดาวน์แบบกริบไม่มีบ้านไหนที่กล้าออกเดินออกจากบ้านแล้วนะบ้านกูเงียบมากมีแต่ฝนตกนะฮะ วันนี้ผมจะลองมาลงด่านฟอร์เรนแบบโซโล่ แบบ โซโล่ โซโล่ มันต้องใช้อะไรบ้างวะลืม รู้สึกว่า Ranger มันต้องเอาไปนะ แต่ว่ากูคงไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่ามีป้อมปืนที่มันสูบตังแบบ และแน่นอนว่าฐานทัพลับมันต้องมี ซึ่งแน่นอนว่าผมเคยทำให้ผมไปถึงเว็บที่ 20 กว่าได้ แต่ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าทำยังไงนะ ซึ่งไม่พูดความทำเพลงเราไปเลยดีกว่า เฮ้ยทำเพลง <coughs> มันพูดยังไงนะ จำว่าได้ หลังจากหายหวัดมาเป็นเวลา 2 วัน เมื่อวานยังไปพบยังมีอาการอยู่นิดหน่อยๆนะ ก็คือแบบมึนตึ๊ด แบบ เสียใครแดกไก่วะ โอเค เริ่มแรกวางรถไปเลยนะ ไม่ต้องรีรอ มันคงไม่ถึงกับเข้าฐานหรอกว่าแม่งเข้าฐานแน่เลยว่ะ 19 วิ คงไม่เร็วขนาดนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้พอไหวยังไม่ใช่ว่ามันแบบทะลุต้นไม้ งีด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 ปิ้วเรียบร้อย เออ นั่นแหละ Waiting รอต่อไป อุ้ยเสียงรถ แตก หนึ่ง สวย skip skip ระหว่าง อัพ ปิ้ง ไม่อะไรหรอก skip ไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงอัพฟาร์มไปเรื่อยๆ จนให้ได้รถประมาณ 3 คัน คันหนึ่งเป็น 60 ต้อง 63 คันเลย ไม่เป็นไร ไม่ใช่ hardcore น่าจะไหว อูมันมาแล้ว แน่นอนว่าเราต้องมีการเสียสละแบบจุกๆ แบะ รถกูเลี่ยง เนี่ย นิ่งไปเลยไหมดู นิ่ง นิ่งไปเลยทีเดียว วางเลย แล้วเราก็จะไม่มีการเสียสละ นี่มาแล้ว เป็น เกิดอะไรขึ้นวะ รถยังอยู่นะครับ โอ้โห แต่ว่าก็เดี้ยงไปที่เรียบร้อย เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ต้องแบบว่าทำให้รถนั้นขึ้นมาอึดขึ้นนะ ถึงเลือด60 แต่ประมาณเว็บที่5นะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเราก็ฐานมึงระเบิดแน่ แบบ monster เดินเข้าไปปรึ๊บ อู้ เรียบร้อย ปิ๊งปิ๊งเลือดเท่าไหร่วะ 60 โอเค น่าจะไหว ดู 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 โอ้โห แม่งมากันเป็นตับ แต่รถผมก็ไม่หวั่นอ่ะ โอ้โห เรียบร้อย คงต้องรีบ โอเค ตอนนี้เราได้ทีละ300ใช่ไหม เล่นคนเดียวใช่ไหม มันน่าจะอู ปับ เรียบร้อย หายไป3ดวง แต่เราไม่หวั่น เพราะว่าเลือดเราเยอะ ถึงมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็เถอะ แต่มันก็พอไหวใช่ไหม อู้ออกมาแล้ว รถออกมาแล้ว ตรงนี้รถ2นะ 2คันแล้วเราอัพฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆ ผมว่าผมก็คงไม่ไหวหรอกฟอร์เรนอะ แต่เราต้องเต็มที่ เหลือ25 บาทนะ โอ้โห
Yeah, boy.
เก็บไม่หมดนะเนี่ย บอกเลยว่ารถต้องมาอีกคัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ได้สบายสบาย <coughs> Heavy Heavily โห เรียบร้อย รถกูดับแล้ว ขอโทษนะเพื่อน แต่กูจะทำบุญส่งไปให้ ทำบุญส่งไปให้คนขับรถนี่แหละ โอเค อัพให้ได้ฟาร์ม50ไม่ใช่ต้องให้ได้ประมาณ504อัน ใช่ให้ต้องให้ได้504อันถึงจะได้ป้อมปืน ที่เฟี้ยวฟ้าวราวตากผ้า
เฟี้ยวมากเหรอ
3 2 1นี่บอกเลยโอ้โหเชียร์ไม่รอดแน่เลยวะ
มีกะฝากตัวเล็กหน่อยหรือ
ไม่อะ
แลกเกินล่ะ
ไม่
ผู้บัญชาการ
ไม่วางทำไมวะ
ให้มันยิงซอมบี้
มันยิงไม่ได้ด้วยซ้ำ
ยิงได้ยิงได้ มันยิงได้ตอนที่เปิดโหมดได้เลยก็จะยิงแรงนะ เข้าดอกละ30จำได้อยู่
ตอนน่าจะต้องอัพไปนี้ก่อนแล้วล่ะ อัพปุ๊บมาปั๊บเป็นไงเฟี้ยวไหม นี่ฉันมาเร็ว
ตึงตึงตึง
ตึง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  ตึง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 
แนะนำนะ
อู้เรียบร้อย
รูปรา นะคะ
ภาษาอะไรผ่านบอลเลนไม่ได้
มาเร็วกูสองตัวเลยวะกูเยี่ยมไปเลย
ไม่น่าได้ สภาพละ
ปั๊มปั๊มเรียบร้อย ดูจากทรงแล้ว ด่านต่อไปคือหายนะ
ลองโอ
อย่าให้มันชนนะอูอู
เลือดเหลือเยอะมากเลย เห็นไหมเลือดเหลือเยอะโคตร
อู้ โดนทีถึงกับดับ
มีโอกาสแพ้สูง โคตรหลงโคตรสูงเลยต่างหาก
ปุ่มปุ่มปุ่ม หายไปอีกสีละ3ตัว
1 2
หายไปอีกน่าจะอีก
โอ้โห
หนึ่งตัว
สกิปดิรอเลยละ
รอก่อนรอไปเถอะ ดูลาดลาว โอ้รอดจะละ
โอ้รอดละรอดแบบเฉียดฉิว
ปิ้งอูได้เลยว่ะโอ้
อะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
กดไปแล้ว จุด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 
โอ้ไอลิสไอ ใครมาเอามือถือมาวางไว้ใกล้ๆวะเนี่ย
มันคือแอปอติกาตอก
ติกาตอก
ติกาตอกเกอร์ เย็บดิ
ดูลาดดูลาวก่อน ปั๊ม อ่ะ skip ไปเถอะ แล้วก็ต้องมี Slacker ด้วย แต่ก่อนอื่นต้องปั๊บป้อมปืนให้ได้เวล5เอ้ยเวล3ก่อน โอ้โห ฝนนี่ก็ตกกันจังเลย
แพ้แน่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 
ใช่ แพ้แน่เลย ต้องวางรถเพิ่ม ดูลาดดูจากลาดูจากทรงแล้วกลัวไม่รอด
skip ก่อนจะได้วางรถได้
หายไป 3 3 3แล้วก็ เท่าไหร่วะ1 2 3
9ตัวสามารถลบได้อ่ะ9
ลบได้9ตัว
แล้วก็อีกหนึ่งอีก9 ตัวก็12 ตัว
โอเค สบาย โอเค สบาย
ทำได้ไงวะ อันนี้
สบายบอกเลย โอ้โห ขาดอีกที่เดียว <coughs> โอ้ชีวิตนี้ มันก็สุ่มมาแต่ตัวบอสไม่ได้นะเฮ้ย เอาแล้วโชคชะตาเล่นตลก ปรับ อู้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 อูลิงอูลังอูตังอู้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  ตอนนี้ก็อัพฟาร์มให้มันได้ตัน1อันนะ แล้วก็ Slacker ใช่ เกือบลืม ให้มันได้สัก เป็น อะไรนะ เป็นแบบตีแล้วขึ้น freeze ให้มันตีแล้วขึ้น freeze 2ตัว เอ้ยวางผิดที่ ชิปเป่งเอ้ย เสียตังค์ฟรี ไม่นะ ต้องวางตรงนี้ มันต้องวางแบบเนี้ย สลับไป สลับข้างอ่ะ ถึงจะได้ผลดี ตบทีเกียเดี้ยง โอเค ตังค์ไม่พอก็อัพไปก็โอ้โห นี่แหละ ปัญหาของประเทศชาติ ปึ้ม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  แต่เราก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี 1 4 4 4 โอเควางเด็ก3แย่ละ แย่ละ แย่แล้วไง แย่แล้วไม่นะ ไม่นะพวกกูจะแพ้ไม่ได้อู้เรียบร้อย โอเคต้องวางป้อมปืนเพิ่มครับทุกคน เดี่ยงรถกูเดี่ยง โอเคไม่มีการเสียสละ เป็นอะไรที่น่ายินดีมาก เอาแล้วไอตัวเนี้ยแหละซวยละ ป้อมปืนเราต้องผ่านมันไปให้ได้
ตัวอะไร ตูมีแน่ตูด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 ู
อัพเป็น3หมดมี2ตัวหนึ่งโอเคมีจริงด้วยอัพแป๊บ น่าจะดูจากทรงแล้วน่าจะไหวอยู่ ปิ้งโอเค เฮ้ยสแลกเกอร์มึงตีแม่นๆหน่อยขอแม่นๆ อู้ ขอแม่นๆแบบแม่นๆเลย รอเวลา เผื่อว่ามันจะตาย มันต้องตายอยู่แล้ว มันต้องตายแล้วน่าเสียงเกมดังไป มันต้องตายแล้วน่า มันต้องตายแล้วจังหวะนี้โอ้โห ยังไม่ตายอึดไปแล้ว สาดไปขนาดนั้นนี่ไม่ตายนี่บ้าปะเนี่ย แล้วรถกูจะเข้าฐานยังน่าสงสาร แก แย่ละ จะตายเพราะตัวนี้เหรอ เอาล่ะ Commander เนี่ยแหละหน้าที่มึง โอ้โหนี่ขนาด Commander buff แล้วเนี่ย โอ้แย่ละ โอ้แย่แล้ว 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 โอ้จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห Commander buff ไม่ได้ที สวยแล้วสวยอีก buff ได้แล้ว buff ได้แล้ว วี โอ้โห ต้องวาง Commander 2ตัว ซึ่งมันก็จะกินพื้นที่ไปอย่างมากมาย เอาอัพไม่ได้ What do you mean? บัฟไปก่อนก็แล้วกัน ไม่ได้ดีมากแต่ก็พอช่วยได้ ลูกนี้น่าจะต้องมีไม่ได้ดิ เรามาได้แค่นี้แหละ โอ้โห มีแต่อะไรก็ไม่รู้กู ต้องมี Ranger เดือนเท่าไหร่วะ 2,000 อัพเท่าไหร่วะ อัพได้อีกนี่ 20,000 โห 12,000 เลยเหรอ อันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน อ๋อ ลืมอัพ ลืม buff Commander หมดแต่จะอัพฟาร์มชิเป่ง ลืม buff เลยทีเดียวเชียว ลืมบัฟกันเลยทีเดียวเชียว เสียงช่างเพลินหูซะจริง โอเค ฟาร์มวางใกล้หมดละ จากทรงแล้วรอด วางไปก่อนนะ วางไปก่อน แล้วค่อยมาคิดทีหลัง ลืมบัฟอีกแล้ว โอ้ไม่นะ นี่ไงตัวปัญหา ตัวปัญหามาแล้ว โอ้โห ไม่ไหวอะ ไม่ไหวอะ โอ้โห แพ้แล้วทุกคน โอ้ไม่ไหวอะ ไม่ไหวจริงๆอะทุกคน มันยากมากเลย แย่มากเลยอะ ผมเคยผ่านในตัวนี้อยู่นะ แปะ แปะ เบาบางสุดๆ ปรับ เกลี้ยง เรียบร้อยทุกคน แผนการนี้ใช้ไม่ได้ ก็สมควรแก่เวลาทุกคน ก็วันนี้เรามาเซิร์ฟนะ ส่วนวันหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมต่อไปนะทุกคน สำหรับวันนี้นะเนอะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอเคลมของก่อนละกัน สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงนี้เลยนะครับ ไปละ วันนี้มา turn เดียวก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีก turn หนึ่งผมค่อยไปหาวิธีเล่นแบบคนเดียวแล้วแบบชนะก่อน เพราะป้อมปืนมัน ยืดเวลาได้แค่ประมาณ30 wave แล้วก็ที่เหลือมัน ไอตัวอื่น กายยาเร็วบวกเหล็ก มันแบบ stat มากเกินทำให้ตัวป้อมปืนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปละไปทำต่อละบุย